สวัสดีครับ วิดีโอนี้เรามาดูตัวอย่างโค้ดโปรแกรมการเขียนโปรแกรมหาพื้นที่สี่เหลี่ยมกันครับสำหรับสูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมนั้นก็คือ กว้างคูณกับยาวนะครับ กว้างคูณยาวจะได้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ เมื่อเรารู้ว่าพื้นที่สี่เหลี่ยม จะหายังไงแล้ว จากนั้นเราก็มาลองเขียนโค้ดครับ อันดับแรกเราก็ต้องหาความกว้างกับความยาวความยาวก่อน แล้วก็มาคูณกันเพื่อจะได้พื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ เราก็รับค่าจากหน้าจอให้กับความกว้างความยาวเลยครับ อันดับแรกผมก็สร้าง Scanner มา เพื่อรับค่าจากแป้นพิมพ์นะครับ กว้างคูณกับสูงครับ นี่เป็นสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นก็สร้าง Scanner มาเพื่อรับค่าหน้าจอ ผมก็ input ออกทางหน้าออกทางหน้าจอก่อนว่าให้กำหนดความกว้างความยาว วิดก็คือรับความกว้างมานะครับ เมื่อรับความกว้างมาได้ ผมก็เอาความกว้างมาเก็บไว้ในอีกตัวแปรหนึ่งครับ ในที่นี้ผมจะรับเป็นตัวแปร int แล้วนะผมก็ next int ไปเพื่อรับความกว้างนะครับ จากนั้นรับความกว้างเสร็จก็ไปรับความยาวครับจากนั้นก็มาเก็บไว้ในตัวแปรหนึ่งครับ เมื่อได้ความกว้างกับความยาวแล้ว จากนั้นเราก็มาหาพื้นที่โดยใช้สูตรนี้ครับ กว้างคูณยาว ผมก็เอากว้างมาคูณกับยาวครับ ถ้าคูณในที่นี้ก็ใช้เครื่องหมายกว้างคูณยาว นั้นก็มาลองรันกันครับ มันก็ให้กำหนดวิดนะครับความกว้างผมก็ใส่ไปสัก สิบสอง แล้วความยาวผมก็ใส่ไปสักสิบ ก็จะได้ พื้นที่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ นะครับเราสร้าง Scanner มาก่อนจากนั้นก็เก็บ รับค่าความยาวความกว้าง แล้วก็นำมาคูณกัน ก็ได้พื้นที่สี่เหลี่ยมแล้ว จากนั้นอันนี้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมปกตินะครับถ้าเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมไอ้ จัตุรัสนะครับมันจะมีด้านที่เท่ากันหมดผมก็ ใช้ไอ้นี่ก็ได้ครับถ้าเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสมันจะมีด้านเท่ากันหมด ผมก็ไม่ต้องรับ ความยาวครับผมแค่รับขนาดของมันมา จากนั้นก็ขนาดมาคูณสอง แค่นี้ผมก็ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วครับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัส ครับอันนี้พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ